สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก Benz Option วันนี้เรามารีวิว Mercedes-Benz W211 E220 Cdi ปี 2005 นะครับว่ามีชุดแต่งอะไรบ้างนะครับ เรามาเริ่มจากกันชนหน้า เลยนะครับเป็น E63 AMG ครับก็จะประกอบด้วยกันชนหน้ากันชนหลังสเกิร์ตข้างซ้ายขวา E63 AMG นะครับ ส่วนกันชนหน้าก็จะประกอบด้วยนะครับ เบ้าสปอร์ตไลท์ตะแกรงกลางนะครับเห็นไหมครับสปอร์ตไลท์ก็จะเป็นทรงกลมนะครับตะแกรงกลางก็จะเป็น ลายข้าวหลามตัดนะครับสวยงามมากนะครับแล้วก็ถัดจากนั้นกันชนหน้าก็เสริมด้วย ลิ้นหน้า AMG นะครับ ลิ้นหน้า AMG ที่เป็นลายเคฟล่านะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ไฟหน้าก็จะ เปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับเปลี่ยนใหม่เป็น4เส้นโปรเจคเตอร์ AMG ประกอบด้วยซีนอนด้วยนะครับ แล้วก็หน้ากระจังที่เป็นหน้า V นะครับหรือว่าทั่วไปที่เขาเรียกหน้าแหลมนะครับ แล้วก็ไอตัวป้ายทะเบียนก็กันน้ำตัวนี้เราทำใหม่กันน้ำ 100% เลยนะครับ จุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับ ตัวกันชนหน้าตัวนี้เสริมด้วย ไฟเลี้ยวมุมข้างสเปคอเมริกานะครับที่เป็นสีส้มนะครับ แล้วก็กันชนหน้า E63 ตัวนี้จะแตกต่างกับเพื่อนนิดนึงนะครับหมายถึงว่ามี ปากฉลาม4เส้น2เส้นนะครับซ้ายขวานะครับส่วนแม็กครับแม็กตัวนี้เป็นแม็กขอบ 19 W222 นะครับเอามาใส่ซึ่งลงตัวมากนะครับ2 3 5 3 5 19 นะครับ เป็นแม็กขอบ 19 ยางขอบ 19 เช่นเดียวกันนะครับ ตัวโลโก้ตัวนี้ด้าน ข้างนะครับ 6.3 AMG นะครับแล้วก็จะมีโลโก้ AMG Edition นะครับ มาใส่เพื่อให้มันดูสวยงามหรูมากยิ่งขึ้นนะครับตัวปีกสเกิร์ตครับปีกสเกิร์ตตัวนี้ก็จะเป็นลายเคฟล่านะครับซ้ายขวาเช่นเดียวกันนะครับ เรามาดูเรื่อยๆนะครับว่ามีอะไรแต่งเพิ่มเติมบ้างนะครับ เปลี่ยนจากของเดิมสวยงามมากนะครับ211 ตัวนี้ ระหว่างกันชนหลังนะครับ ปลายท่อออกซ้ายขวาสี่ลูกเลยนะครับ เห็นไหมครับเป็นโลโก้ AMG นะครับแล้วก็มี diffuser หลังระหว่างปลายท่อ นะครับ diffuser หลังเป็นเคฟล่าเช่นเดียวกันนะครับส่วนสปอยเลอร์หลังเป็น AMG ทรงแนบนะครับเว้าไฟท้ายด้วยนะครับ โทษทีเว้าไฟเบรกดวงที่3นะครับแล้วก็มีโลโก้ AMG โลโก้ 6.3 AMG ตัวหนังสือด้วยนะครับซ้ายขวาแล้วก็ปลายท่อ AMG นะครับส่วนไฟท้ายครับไฟท้าย4เส้นตัวนี้เป็น LED นะครับรมดำซึ่งในตลาดเมืองไทยหายากแล้วนะครับ ด้านขวาก็เช่นเดียวกันนะครับ เรามาดูด้านในต่อนะครับ ประกอบด้วยนะครับ ลายไม้เป็นพวงมาลัย Mercedes-Benz ตัวนี้นะครับ ลายไม้ Blackbird Eye นะครับ เป็น Full Option นะครับ เห็นไหมครับ ไม้บนล่างหนังเจาะรูทรงสปอร์ตคลิปล่องมือนะครับ ส่วนด้านล่างถัดมานะครับ ก็จะเป็นเบรกคันเร่งแล้วก็เบรก มือแล้วก็พักเท้า 4 ชิ้นด้วยกันนะครับ ส่วนพรมปูพื้น 4 ชิ้นปักโลโก้ 4 จุดครับ AMG ครับ เห็นไหมครับ ส่วนภายในทั้งหมดเลยนะครับ เป็นหนังแท้ที่เรา ทำใหม่ทั้งหมดหรือทั้งเซตเลยนะครับ เปลี่ยนหนังใหม่เป็นสีแดงเลือดหมูนะครับ สวยงามอลังการมากนะครับ ส่วน บันไดสแตนเลสก็จะมีโลโก้ AMG เช่นเดียวกันครับ แบบมีไฟนะครับตัวนี้ สวยงามมากนะครับ แล้วก็แผงประตูก็เช่นเดียวกันครับ เปลี่ยนหนังใหม่ แล้วก็จะมีปุ่มล็อกประตูเป็นโลโก้ AMG อ๋อไม่ใช่ครับ เป็นโลโก้ Mercedes-Benz โทษทีครับ ส่วนด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับ หนังใหม่ทั้งเซตเลยนะครับ แล้วก็พรมปูพื้นปักโลโก้ AMG เช่นเดียวกันครับ ถ้าท่านสมาชิกท่านใดมีเบนซ์ W211 ตัวนี้จะเป็นปีเก่าปีใหม่นะครับ ปี 2003 2005 ถึง 2009 นะครับ ก็เชิญติดต่อเราได้ครับ Benz Option นะครับ 0846594999 หรือ 0945364569 Benz Option นะครับ ขอบคุณครับ